ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาเล่น rank เหมือนเดิมนะผมกดเป็นคีร่านะครับผมนะ คือผมเล่นได้ทั้งแบบหลายตัวนะครับตัวนี้ กดมาก็แก้ได้หลายตัวนะก็มาดูกันนะครับว่าผมจะไหวไหมนะ ดูเกมเลยครับ ก็โอเคครับผมก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะผมก็มา เล่น มาเล่นแบบนี้นะผมคือผมพยายามดูนะครับว่าจะอะไรยังไงนะ ผมเก็บ buff มาหมดแล้วนะครับตอนนี้ buff จะไม่เกิดนะผมดูทีมก่อนนะว่าทีมผมจะเล่นไหน mage เข้าเช็คพุ่มซ้ายนะแปลว่าทีมน่าจะเล่นมังกรนะครับผมก็เลยมายืนอยู่ก็ แต่ว่ามีคนเล่นไง โอเคได้มาหนึ่งนะครับ skill เรายังไม่ไม่รีนะผมเลยยังไม่เล่นนะ เนี่ย skill รีแล้วนะครับผมรอเล่นโจกนะถ้าเดินมา โจกไม่มานะครับแต่ว่าเพต้าหลุด คือเราไม่มี ulti ไว้รี skill นะครับมันชุดเดียวไม่ตายแล้วนะต้นเกมนะครับ มันก็พยายามมาเก็บ object ไปก่อนนะ โอเค เราไม่มีพันินนะแต่ว่ามีคงไม่มีใครมาแย่งได้หรอก โอเคครับผม ได้นะ ช่วงนี้ขี้เกียจตัดคลิปนะครับผมอยากเล่นเกมมากกว่านะเลยขี้เกียจตัดนะครับ โอเค เฮ้ย โอเคผม สิพอเก็บมังกรนะแปลว่ารู้มือนะก็รู้มือแล้ว ผมได้รองเท้าแล้วนะครับ ผมตีเข้ากลางนะผมไม่ค่อยไอ้นี่ตีเท่าไหร่นะ ผมกดเลยนะครับ ไม่ถึงอะ เหมือนมันจะเอาผมนะครับ เมื่อกี้ถ้าถ้าเหยียบถึงน่าจะตาย คิดว่า โอเคผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เอานาคอสนะครับผมนะ ผมโดนรีอันตีมา เล่นได้อีก เอาก่อนนะครับ เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้แบบ เละเทะหมดนะครับ เกือบตายนะ ขอเรียกก่อนละกัน โอเคผมได้เลือดนะครับ เราต้องค่อยๆเล่นนะ เนี่ยป่าเขาตายเราก็เราก็เปลี่ยนเลยนะ โอเค ไม่เต็มคอมโบนะมันเลยไม่แรงนะครับ น่าจะได้ป้อมนะครับ แต่ว่าบนเราเสียไป ทุกคน มามาผมก็เข้ากลางนะครับ น่าจะป้อมแตกนะ ชิวๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรมา โจกมา โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยโดนแล้วไงทุกคน โอ้โหโจกมาเล่นเป็นไงหลบได้ ว่าละ โอเคทุกคนครับผมเกิดมานะผมก็มาอยู่ตรงนี้นะ แล้วประเด็นคือผมโดนเพต้ากับโจ๊กมันเล่นนะครับ หลบไม่ได้ด้วยนาคอสมันก็ตามอีก โอ้ผมตายไปสองแล้วผมต้องกู้วิกฤตนะครับจังหวะนี้ โดนหนักเลยเนี่ย โอเค ผมจะเอาโจ๊กนะแต่เอาไม่ได้วะ ผมจะตายเองแต่โอเค ผมแลกได้หนึ่งนะโอ้โคตรไม่มาเลยครับ โอ้โห ผมเล่นเป็นฟอร์สการ์ดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นในเรียกกันนะเพราะว่าทีมมันมันมีคนขึ้นกันเบนนะ เดี๋ยวลองลองดูผมว่าผมน่าจะไหวแล้วล่ะ โอเคครับเกิดมาแล้วก็มาฟาร์มนะ ฟาร์มเสร็จแล้วก็เก็บ ให้หมดนะครับ เนี่ยผมเก็บเลยรูเนี่ย เลือดเต็มก็เก็บนะครับ แล้วก็มาฟาร์มนี่ก่อนนะ ทีมเราไปเอาของอยู่นะครับ ผมต้องเอาเพจสักหน่อยละ โอ้โห เอาเอาแล้วเนาะ โอ้โหโจกเล่นเพิ่มอีกอะ
เชี่ยเอ้ยมึงก็เอากูเกินว่ะโจ๊ก
จริง โอเคเกิดมาละ นาคอสน่าจะหายแล้ว โอเค หมดนะหมดนะหมดนะทีมเล่นทีมเล่น กูอยากได้ สวยหมด มันถึงเวลาแล้วไง ไปละโจ๊กแม่งแรงนะครับ โจ๊กตัวนี้น่าจะเสมอนะ แต่ผมหายนะผมมาดูเรื่อง พาสซีพีล่าก็ง่ายๆนะครับดูเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีแป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้วอะ ทีมบอกดังนะ เดี๋ยวผมทำทำคลิปก่อน โอเคเราก็เก็บคลิปให้หมดนะครับ โอ้โหสกัดมา เหยียบก่อน ตายนะน้อง โอ้โหแม่งโจ๊กมาทุกคน
ห่วยเหอะแม่งเอ้ยโจ๊กแม่งเอาแต่กู
โอเค โจ๊กแม่งเอากลางละ เอาดี เจ็บนะ เจ็บนะน้อง อือหือไม่มีการเวทนะครับ ผมเจ้าโจ๊กนะ ขอเหอะ เออ กูแค้นนะครับ กูแค้นนะ กูเอาเลยนะช็อตนี้ โอเคของผมเต็มแล้วนะครับนะ
กูแค้นกูแค้นกูเลยทำอย่างนี้
โอเคครับผม ยังไงผมก็เป็นเทพพิราชอยู่วันยังครับนะครับ มามามาช็อตนี้เดี๋ยวผมโชว์เทพนะ ผมสับเกิดรอนะ โอเค เอาแค่เคี้ยวพอนะครับ น่าจะหายหมดนะ ไปละ แข็งนะครับ แข็งนะ เป็นไงครับ หมด บอกเลย ช็อตเดียว จบได้เลยนะนี่ครับ โอ้โห ช็อตเดียวเลยนะ หน้าคอสดันนะครับ อุ้ย น่าจะตายแล้ว นาคอสกลับมานี้ มา จบแล้วครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย